สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ นี่เจ้าของช้างเชือกนี้เขาบอกว่าช้างเขานี้ รักพลายโค้กนะคะ นี่รักพลายโค้กโอ้ยตุยนุ้ยเหมือนเจพลทิพย์เลย ไม่ได้ท้องนะคะแม่เมย์สีไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะนี่ ตัวใหญ่มาก พลายโค้กทำไมมีแต่คนรักหุ่นแบบนี้เลยพลายโค้กนี่ โอ้รักพลายโค้กด้วย ชื่ออะไรคะนี่ชื่ออะไร เพชรมณีโอ้น้องเพชรมณีโอ้ยรักพลายโค้ก รักพลายโค้กต้องผ่านด่านเจ๊พรทิพย์ก่อนเด้อ
ไปแห่ด้วยกันครั้งเดียวติดเข้าถึงเดียวนี้แหละ
โอ้ เพจด้วยกันครั้งเดียวติดใจพลายโค้ก
มัดไว้เลยไปมัดแล้วเราก็ปล่อยไปหากันก็ไปอย่างนี้แหละ
โอ้เจอพลายโค้กไม่ได้จะไปหาพลายโค้กเลยนะคะนี่
ไปอย่างเดียวเลยเห็นอย่างที่เห็นอย่างที่เห็น
เพชรมณีเพชรมณีชื่อเพราะด้วย
จำ จำกินได้จำเสียงจำ
โอ้จำกลิ่นจำจำกลิ่นพลายโค้กได้แล้วนี่รักพลายโค้กต้องผ่านด่านเจ๊พรทิพย์ได้นี่
โค้งได้ เราไปแห่ด้วยกันประมาณได้สามปีเลย
โอ้ไปเหด้วยกันตั้งแต่สามปีแล้วค่ะนี่
จำได้เฉยเลย
เออ
เฮ้ย
อยากจะไปหาพลายโค้กแล้วนี่ <laughs>
อีกรู้เลย
เฮ้ยแล้วพลายโค้กนี่เนื้อหอมจริงๆเลยพลายโค้กนี่ อ่าเดี๋ยวไปเราไปดักเจ๊พรทิพย์นะคะนี่รักพลายโค้กต้องผ่านด่านเจ๊พรทิพย์ก่อน พรทิพย์นะขอให้มีหญ้ากินเขาผ่านตลอดเลยนะคะพรทิพย์ พรทิพย์ใครเขาจะมารักสามีเขาก็ได้ขอให้มีหญ้าให้เขากินมีอ้อยให้เขากินเขาให้หมดเลยพรทิพย์ เขาไม่หวงเขาไม่หวงไม่เหมือนเจวาด เจวาดนี่จะหวงสามีมากเลยเจวาด ทางเพชรมณีนะคะไม่ไม่สิชื่อก็เพราะเพราะ โอ้พรทิพย์ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยมาแล้วนุ่น ตึมมับตึมมับมาแล้วมีช้างเด็กมาด้วยนะคะนี่ช้างเด็ก ช้างเด็กชื่ออะไรเนาะนี่ สร้างน้อยผู้ใดสองตัวนี่ สร้างน้อย พรทิพย์ไปเจอผู้สาวพายโคกมาด้วยนี่เออชื่อก็เพราะเพชรมณี อ่ะนึกว่าแต่จะมาทางนี้ โอ้ขวัญโอ๊ตนี่ไม่ถามไม่ปรึกษากันบ้างเลย สวัสดีค่ะ ซื้อยังนี่เออฮะ
เอามือก่อนมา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 
โอ้กวักมือด้วย
เอามือก่อน
ซื้อยังนี่
ไปท่องครับ
พลอยทอง
มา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 เออ
เออไปไหนกันนี่
นี่ยางฝาครับ
โอ้ อันนี้ซื้อยังจ้ะนี่
พันล้าน
โอ้พันล้านโอ้ <laughs> พันล้านพันล้านโอ้ พันล้านเนาะช้างบ้านยี่สิบหลังนะคะนี่ช้างบ้านยี่สิบหลัง อ่ะพรทิพย์ไปแปลงหญ้าของใครเนาะนี่ โอ้ควานออสจะเอาช้างไปผูกไว้ไหนนี่ ได้ไปทางใดนี่ โอ้ยสวนไหนเนาะนี่พรทิพย์ <laughs> พรทิพย์นอนบ้านคืนเดียวพรทิพย์พรทิพย์ไม่เป็นไรนะคะพรทิพย์ชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะพรทิพย์ ทำความสะอาดทางอีกแล้ว พันโลงนะคะพันโลง <laughs> โอ้ช้างกินอยู่บนนี่ โอ้โอ้โบแม่นนึกว่าแต่สร้างกินโอ้ย <laughs> ตุยนุ้ยตุยนุ้ยเออเจเจตุ๊กตา เวลาเจตุ๊กตา โอ้ดูตูดสิ ตูดเป็นตูดก้นเป็นก้นเลยนะคะนี่ เออ โอ้ใช้งวงสัมผัสนะคะนี่ทางไม่เสมอกันเขาจะใช้งวงสัมผัสแตะพื้นนะคะพรทิพย์ แตะพื้นนะคะนี่นี่แตะพื้นแตะพื้น ใช้งวงแตะพื้นนะคะนี่ ตามองไม่เห็น เราก็จะไปทางนี้เลยนี่ นี่ นี่หญ้าของควานโอ๊ตนะคะแม่เมย์สิ โอ้โอ้กระโลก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  โอ้จะมาผูกตรงนี้ป้าดเจอ เจอพี่ใหญ่กับแม่วาดเลย เออ ดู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 แม่วาดหูกลางใส่แล้ว ดูแม่วาดหูกลางใส่แล้วโอ้ แม่วาดว่าใครมา ใครมาใครมาแม่วาดว่าใครมา ดูหูกลางเจอช้างป่า สองเชือกนะคะนี่เจอช้างป่าสองเชือก อ่าช้างป่าเขาเรียกเป็นตัวนะคะช้างป่า โอ้สามีภรรยามาอยู่ตรงนี้นี่เอง ทางป่าให้แล้วนี่เอาว่าเสียงหน่อยเร็ว ให้พรทิพย์ไปทางไหนแล้วนี่ อ้าวทำไมเงียบพรทิพย์ เอ้า คือเงียบละบัดท่านี่ คุณ เอ้า ควันโอ๊ตหาย ไปทางไหนเร็วจังเลย โอ้ โอ้พรทิพย์ ได้ยินเสียงโซ่ทางนี้นะคะนี่ <coughs> ยังไงเนาะพี่ใหญ่นี่ ตกมันหรือยังพี่ใหญ่ ฮะโอ้อยู่แบบสบายสบายเลย เงียบกริบเลย พรทิพย์หายพรทิพย์หาย เอาว่าเสียงหน่อยเร็ว วัด เอ้ย โอ้เจ้าป่าหันมาแล้ว เจ้าป่าหันมาแล้ว ฮะ พรทิพย์อยู่ตรงนี้เองนะคะนี่ ได้ยินแต่เสียงโซ่ โอ้โซ่ไม่ว่าตัว เอ๊ไปทางไหนเนาะพรทิพย์วาดพรทิพย์ไปทางไหนวาด ไงเนาะสบายดีไหมนี่ ฮะอยู่ป่าสบายไหมพรทิพย์พี่ใหญ่ โอ้ ดูไม่วาดเขาได้กลิ่นกลิ่นพรทิพย์นะคะแม่บีซีดูหูเขาตั้งไม่หายเลยดูสิ ดูสิเขาบอกว่าฉันได้กลิ่น ฉันได้กลิ่นนี้กลิ่นนี้คุ้นๆเขาว่า เออดูหันหน้ามือ ใช่ไหมใช่ไหมสามีกลิ่นนี้คุ้นๆเขาว่า ยายอ้วนๆยายอ้วนๆ อ๋อ นู่น ลองทางนู้นนะคะ ได้ยินเจพรทิพย์ร้องทางนู้นนะคะนุ่นพันโอ๊ตไปผูกแล้ว ผูกแล้วก็ย่างมาเลย ทำแล้วทำแล้ว อ่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของเราของเราด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ